สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ มาอัปเดตให้ชมงานนะครับ ตัวนี้เป็นงาน มือสอดนะครับ มือสอดไม้ประดู่นะครับ รุ่นนี้ราคา 2,000 นะครับ มือสอดประดู่ราคา 2,000 นะครับ ตัวนี้มีอุปกรณ์ให้ครบชุดนะครับ ในชุดนี้จะให้ roller ไปด้วยเลยนะครับ แถม roller ไปให้ในชุดเลยนะครับเนี่ยครับตามนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีลูกดอกให้ 1 ลูกนะครับ ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ยาง 1 ชุดแบบนี้นะครับ roller ให้ไปในชุดอยู่แล้วนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ช่องทางการติดต่อฝากไปก่อนเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามนี้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ พิมพ์ให้เต็มตามนี้นะครับ ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ แล้วก็ เลื่อนหาดูนะครับ ลองเลื่อนหาดู กดค้นหาแล้วก็เลื่อนหาดู บางทีมันไม่ขึ้นข้างบนนะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนขึ้นไปดู นะครับ บางทีมันอาจจะอยู่ข้างล่างนะครับ รูปโปรไฟล์จะเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้า แล้วก็มีเบอร์โทรอยู่หน้ารูปโปรไฟล์นะครับ ลองกดเข้าไปดู ถ้าจะหาทาง Facebook นะครับไลน์ไม่ต้อง add ไปนะครับไลน์มันเต็ม add ไม่ได้นะครับ แนะนำให้โทรมาสั่งซื้อเลยนะครับจำรุ่นจำราคามานะครับ อย่างรุ่นนี้อยากได้รุ่นนี้ก็มือสอดประดู่นะครับ มือสอดประดู่ราคา 2,000 นะครับ แจ้งราคามาด้วยนะครับ มันมีหลายแบบหลายทรงหลายราคาหลายรุ่นนะครับ เราก็จำรุ่นจำราคามันมานะครับ ถ้าอยากได้รุ่นนี้นะครับ มือสอดประดู่ราคา 2,000 นะครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ สั่งทำเป็น 2 ระบบได้นะครับ 2 ระบบเพิ่มเงิน 200 บาทนะครับ ถ้าจะทำเป็น 2 ระบบก็จะอยู่ที่ 2,200 นะครับตัวนี้ สั่งทำเป็น 2 ระบบได้นะครับ ให้ดูเนื้องานก่อน เนื้องานเป็นงานประดู่นะครับ ไก Easy Lock สแตนเลสนะครับตัวนี้ มีตัว Easy Lock ตรงนี้นะครับ ผมจะพยายามถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็มี safe ป้องกันการลั่นนะครับ ปลด safe ยิงได้นะครับ เข้า safe เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ ไม่ลั่นแน่นอนนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ สึกหรอมีปัญหาตอนไหนส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ซ่อมให้ฟรีตลอดชีพนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ รับประกันให้ตลอดชีพนะครับ อย่าไปแกะไปรื้อกลไกภายในนะครับ ถอดน็อตออก 3 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ส่งกลับมาได้เลยนะครับ ถ้ามันมีปัญหาได้ในอนาคตครับ ไกเราแข็งแรงจริงเหนียวจริงนะครับ ไม่พังง่ายๆนะครับ เรากล้ารับประกันให้ตลอดชีพไปเลยนะครับ ใช้ไป 20-30 ปีนะครับ ถ้ามันมีปัญหายังส่งกลับมาซ่อมให้ได้นะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องออกค่าส่งนะครับ ออกค่าส่งเองนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็รางเป็นราง K1 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูปลายรางนะครับราง K1 ราง K1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับปลายรางนะครับมีรูตรงนี้นะครับข้างล่าง ข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับข้างล่างจะเป็นรูเก็บสาย PE นะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ม้วนแล้วก็เอาท่อสาย PE เนี่ยสอดเข้าไปในรูนี้นะครับแล้วก็วางตามร่องไป จนถึงหน้าไกนะครับให้สาย PE อยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาเรายิงนะครับสาย PE ก็จะพุ่งออกมาตรงรูนี้เลยนะครับมันจะล็อกอยู่ในร่องรางนะครับทำให้ มีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายนะครับเพราะว่าสายมันล็อกอยู่ในร่องรางนะครับ เนี่ยครับ แล้วเราใช้งานนะครับ เราก็มัดให้ปมเชือกมันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ อยู่ข้างล่างเวลาเราใช้แล้วก็สอดเข้าไปอย่าให้มันพันกันนะครับ ให้สายมันตกลงไปในร่องแล้วค่อยเอาลูกดอกวางลงแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยล็อกมันนะครับนี่ครับ เวลายิงนะครับลูกดอกก็จะคุมสายไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือมันก็จะวิ่งออกมานะครับ เวลายิงก็จะพุ่งออกมาตรงปลายนี่หมดนะครับปลอดภัย 100% นะครับมันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สาย PE มันหย่อนเหมือนเราเอาพาดไว้ข้างๆเนี่ยครับ ถ้าเราเอาพาดไว้ข้างๆเนี่ยเวลาเรายิงนะครับ พอลูกดอกมันวิ่งออกมาเนี่ยสายมันจะหย่อนลงไปข้างล่างนะครับสายส่วนที่เหลือข้างหลังเนี่ยมันจะหย่อนลงไปไปพันกับปีกกับยางนะครับก็ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับส่วนตัวนี้ก็ปลอดภัย 100% นะครับ ให้ดูร่องนะครับเนี่ยครับมันจะเข้าไปอยู่ในร่องเลยนะครับ ตั้งแต่ผมใช้งานมาเนี่ยมันยังไม่เคยเจอการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับไม่เหมือนรางรุ่นก่อนๆที่ผมเอาสายพาดไว้ตรงปีกนะครับ เมื่อก่อนผมยังไม่ทำรางตัวนี้ผมก็เอาสายพาดไว้ตรงปีกเหมือนกันนะครับเวลายิงสัก 40-50 ครั้งเนี่ยมีติดแน่นอนนะครับสักครั้งสองครั้งนะครับยิงไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งอย่างนี้นะครับบางที ก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับบางที เนี่ยไอ้สายตัวนี้นี่ครับ ไอ้สาย PE เนี่ยมันมาม้วนพันกับยางครับถ้าเราใส่สาย PE ใหญ่ๆจริงๆบางคนเอาไปเล่นในพุ่มเนี่ยใส่สาย PE 200-300 ปอนด์เนี่ยครับถ้ามันไปพันกับยางเนี่ยมันถ้าสาย PE มันไม่ขาดมันอาจจะยางเนี่ยอาจจะกระชากลูกดอกกลับมาทำอันตรายต่อเราได้นะครับถ้าเราเอาสายพาดไว้ข้างปีกนะครับเราก็เลยจับสายฝังเข้าไปในร่องเลย ถ้าเอาสายฝังเข้าไปในร่องแบบนี้ใส่สายใหญ่ก็ไม่มีปัญหานะครับ200 ปอนด์250 ปอนด์อย่างเงี้ยยิงในพุ่มได้ครับแล้วก็สายมันก็จะไม่เกะกะด้วยนะครับไม่ไปพันกับกิ่งไม้นะครับเพราะว่าสายมันฝังอยู่ในนี้นะครับ มันจะปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยนะครับเพราะว่า บางทีเราเข้าในพุ่มรกๆเนี่ยขึ้นต้นไม้มันอาจจะมีกิ่งไม้เข้ามาม้วนมาพันกับสายนะครับถ้าเอาสายมันอยู่ข้างนอกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ กล้าการันตีให้เลยนะครับเพราะว่าผมทำ ผลิตมาเนี่ยหลายหมื่นเส้นแล้วครับ หลายหมื่นเส้นแล้วครับเกือบแสนแล้วมั้ง นะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหาเลยนะครับใช้ดีจริงๆครับตัวราง K1 จะมีราง K1 K2 นะครับมีราง2รุ่นนะครับตัวราง K2 ก็เหมือนกันนะครับมีร่องรับสาย PE เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นราง K1 นะครับ ราคา 2,000 นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยครับช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ 0972688650 นะครับหรือว่าจะสั่งทำเป็น2ระบบก็ได้นะครับอย่างที่บอกเพิ่มเงิน200 บาทนะครับ ก็จะสามารถเอาไปยิงลูกเหล็กได้นะครับของผมจะเป็นงาน5มิลนะครับลูกเหล็กถ้าเป็นลูกกลมลูกยิงนกนะจะเป็นลูก5มิลนะครับ ใส่ได้เฉพาะลูก5มิลนะครับเพราะว่างานเราจะเน้นเป็นงานยิงปลานะครับเราจะไม่เน้นเป็นงานยิงนกนะครับ บางคน บอกว่าสั่งทำเป็น8มิลได้ไหม มันสั่งทำไม่ได้นะครับ8มิลร่องรางมันทำมา5มิลนะครับ ในการออกแบบแม่พิมพ์ของรางแต่ละครั้งเนี่ยมันจะหมดไปเป็นแสนนะครับถึงจะทำออกมาได้แต่ละแบบนะครับอันนี้แบบนี้เราก็ทำออกมาก็กว่าจะได้เป็นรางออกมาเส้นหนึ่งเนี่ยออกมาแบบหนึ่งเนี่ยก็มันเสียค่าแม่พิมพ์นะครับเฉพาะค่าแม่พิมพ์ทำก็หมดหลายหมื่นนะครับเสียเงินเปล่าๆไปที่ทำแม่พิมพ์เนี่ยก็หมดไปหลายหมื่นนะครับแล้วก็ต้องซื้อเนื้ออลูมิเนียมเขาอีกนะครับต่างหากนะครับไอ้เงินที่เสียเปล่าก็คือเงินที่ค่าที่ทำแม่พิมพ์นะครับ ก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับหมื่นประมาณหลายหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลือกทำไอ้ที่มันยิงแล้วมันได้ผลจริงๆนะครับก็คือถ้าเราไปทำร่องให้ใหญ่กว่านี้ให้เป็น8มิลนะครับเรามาใส่ลูกดอกลองคิดดูนะครับลูกดอกมันขนาดแค่4มิลนะครับ แล้วเวลาเราใส่เข้าไปในร่อง สมมุติว่าถ้าจะใส่ลูก8มิลได้ร่องก็ต้องประมาณ9มิลนะครับ ประมาณ9มิลถึงจะใส่ลูก8มิลได้นะครับ ลองคิดดูมันห่าง5มิลนะครับลูกดอก4มิล ร่อง9มิลนะครับมันจะห่างมากนะครับแล้วเวลายิงลูกดอกก็จะคอนนะครับมันก็จะตีขึ้นบนลงล่างนะครับมันจะไม่มีความแม่นยำนะครับคือยิงปลาจะไม่ได้ผลนะครับ ก็คือ เราทำได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเราเน้นงานหากินจริงๆนะครับเอาไปยิงปลานะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องยิงนกเนี่ยผมว่า ไอ้ปืนหนังสติ๊กเนี่ย ปืนที่ใช้แรงขับหนังสติ๊กเนี่ยอย่าว่าแต่ ทำยังไงเลยนะครับมันก็ความแรงมันก็ไม่ได้เหมือนปืนอัดลมเหมือนปืนลูกกรดนะครับถ้าใครอยากยิงนกก็ไปหาซื้อปืนอัดลมปืนลูกกรดนะครับแนะนำให้หาแบบถูกกฎหมายนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เคร่งครัดนะครับในช่วงนี้ถ้าเกิดใครไปเล่นปืนทงปืนเถื่อนเนี่ยมีโทษจำคุกเลยนะครับก็อันตรายนะครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับโทรมานะครับพยายาม อยากจะให้ผมทำพวกปืนอัดลมปืนลูกกรดพวกนี้ให้นะครับผมไม่รับทำเลยนะครับพวกนี้นะครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายครับก็คือ หนึ่งเราเอาไปใช้งาน มันไม่คุ้มครับเอาไปแค่ไปเอาไปยิงนกเนี่ย มันไม่คุ้มนะครับถ้าเกิดโดนจับมาก็คือติดคุกนะครับ แล้วก็เราเนี่ย จะไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเลยนะครับเราทำเฉพาะปืนยิงปลาอย่างเดียวนะครับ เราทำเฉพาะปืนยิงปลาปืนหนังสติ๊กพวกนี้นะครับสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ต้องมาถามนะครับช่างคิวไม่รับทำอยู่แล้วนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ที่มาของ 5 มิลนะครับ ที่มาของลูก 5 มิลยิงนกนะครับ ก็คือเราไม่ทำ8 มิล เพราะมันเอามายิงปลาไม่ได้ผลนะครับ เราก็ทำเฉพาะ 5 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาตามช่องทางการติดต่อนี้นะครับ ให้ดู รูปทรงมันไกลๆก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราจัดส่งนะครับ เราจะต้องถอดแยกออกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ถอดปีกออกนะครับ แล้วก็ถอดน็อตยึดรางออกนะครับ ถอดน็อตยึดรางแล้วก็แยกรางออก ห่อพันท้ายนะครับ ห่อรางนะครับ แยกกันนะครับ ไปในกล่อง เพราะมันส่งยาวๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องแยกออกนะครับ ลูกค้าเอาไปก็ไม่ต้องกลัวจะประกอบไม่ได้นะครับ สวมรางเข้าไปให้สุดแค่นี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตหมุนน็อตรูน็อตเราเจาะไปเรายึดไปเราประกอบสำเร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ตัวปีกเนี่ยเราก็ประกอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอามาวางไว้เฉยนะครับเนี่ยครับมันมีน็อตมีอะไรสำเร็จเรียบร้อยหมดนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาถ่ายทำเนี่ยเราประกอบ เป็นตัวเนี่ยใส่ปีกใส่รางใส่ครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราค่อยมาถอดแยกออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาใส่ปีกไว้มาวางเนี่ยไอ้ปลายปีกเนี่ย มันจะวางชิดกันไม่ได้เนี่ยมันจะมาขูดกับรางอีกกระบอกหนึ่งนะครับ เราก็ต้องถอดแยกออกแบบนี้นะครับ ตอนที่เราเอามาถ่ายทำนะครับ แล้วก็ตอนจัดส่งนะครับ มันก็ต้องถอดแยกออกอยู่แล้วนะครับ บางคนบอกว่าเอาไปแล้ว กลัวใส่ไม่ได้ กลัวรูไม่ตรงนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่างานทุกตัวเราประกอบออกมาสำเร็จเรียบร้อย ทดสอบแล้วทดลองไกนะครับ ทดลองปีกทดลองไกเราประกอบใส่ออกมาเป็นตัวเรียบร้อยทุกอย่างนะครับเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราถึงมาถอดออกนะครับ ถอดออก นะครับ เอาไปทุกอย่างมันจะตรงกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พวกปีกพวกไกอะไรพวกนี้เราเป็นงานใช้คอมพิวเตอร์ตัดหมดนะครับ ใช้งาน CNC ตัดหมดนะครับ มันตรงกันอยู่แล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะไม่ตรงกันไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็บางคนก็กลัวประกอบไม่เป็นนะครับ อย่างปีกเนี่ยครับ ถ้าหันมาทางนี้ เนี่ยรูมันก็ไม่ตรงกันนะครับ เนี่ยดูรูน็อตมันก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้ว่าจะประกอบไม่เป็นนะครับ ขอแค่ให้รูมันตรงกันก็คือถูกต้องนะครับนะครับ อย่างนี้นะครับก็คือถูกต้องนะครับ เนี่ยรูน็อตมันก็จะตรงกันนะครับ ถ้ามันไม่ถูกต้องก็คือมันจะใส่ไม่ได้นะครับ รูมันจะไม่ตรงกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบไม่ได้นะครับ ประกอบได้แน่นอนนะครับ มีไขควงแค่ตัวเดียวนะครับ หมุนน็อตนะครับ ตัวนี้ก็น็อตปีกก็3ตัวนะครับ ไอ้น็อตใต้ท้องยึดรางนี่ก็2ตัวแค่นี้นะครับ เอาไปก็สวมรางเข้าก็หมุนน็อตเข้านะครับ พยายามหมุนอย่าให้มันปีนเกลียวแล้วกันนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ก็ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับ ก็มีน็อต3ตัวนะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับ อุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกลูกละ50 บาทนะครับ ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์เนี่ย100 บาทนะครับ ตัวนี้100 บาทแบบนี้นะครับ มีท่อมีสายให้100 บาทนะครับ แล้วก็ยางก็ชุดละ100 บาทนะครับ ยาง ยางเนี่ย100 บาทนะครับ ไอตัว ลูกดอกเนี่ย เราแถมไปให้1นะครับท่อ PE 1ยาง1นะครับ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยไอ้นี่มันใส่ผิด ก็ว่าอยู่ทำไมยาง มันมาฝั่งนี้เยอะนะครับผมประกอบรูโรลเลอร์ผิดนะครับ อันนี้รีบๆเอามาถ่ายนะครับก็เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันจะอยู่รูนอก น็อตตัวนี้อยู่รูนอก ส่วนน็อตข้างนี้มันจะอยู่รูในจริงๆมันจะอยู่รูในนะครับ ไอ้น็อตตัวนี้มันจะอยู่รูในนะครับ มันถึงจะเท่ากันนะครับ หรือว่าลูกค้าบางท่านเอาไปแล้วยิงแล้ว ยิงไปเรื่อยๆแล้วยางมันเริ่มอ่อนนะครับก็ขยายออกได้นะครับโรลเลอร์ที่ให้ไปเนี่ยมันหมุนน็อตออกนะครับแล้วก็หมุนน็อตออกแล้วก็ขยับออกมารูนอกนะครับรูนอกทั้งสองเลยนะครับมันก็จะแรงนะครับตอนที่เราให้ไปตอนแรกเนี่ยยางมันจะแข็งหน่อยนะครับมันเป็นยางใหม่เราจะใส่ไปรูในแบบนี้นะครับ ใส่รูในให้นะครับ รูนี้นะครับ แล้วเวลาลูกค้ายิงไป พอสักพักเริ่มคิดว่าตัวเองดึงได้แล้วเราดึงได้แล้วเราเริ่มชินแล้ว กับการดึงยางยิงปลานะครับ ก็ คลายน็อตออกแล้วก็ขยับรูออกมาเลยนะครับให้มันอยู่รูนอกนะครับมันก็จะแรงกว่าเดิมนะครับก็สามารถปรับได้นะครับโรลเลอร์ตัวนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ให้ดูรูปทรงไกลๆนะครับ สวยๆนะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับตามช่องทางการติดต่อเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ